เรามาดูกันครับว่าถังหนึ่งขอบที่ฉีด พี ยู Foam แล้วเป็นอย่างไรครับ อันนี้ก็คือชนิดถังหนึ่งขอบนะครับที่เรียกว่าตามภาษาชาวบ้านก็คือว่าเป็นถังหนึ่งขอบนั่นเองถังหนึ่งขอบก็หมายถึงว่าจะมีแค่ขอบบนนี้นะครับนี่ครับขอบล่างจะเป็นตูดมนอย่างนี้ครับจะไม่มีขอบนะครับก็คือว่าเวลาลูกค้าไปใช้งานน่ะถังรุ่นนี้ก็จะรัดถังอ่ะไม่ค่อยดีเท่ากับถังสองขอบนั่นเองเพราะว่าเวลารัดถังอ่ะเชือกก็จะอาจจะลื่นหลุดลงไปข้างล่างได้แต่ถ้ามีขอบข้างล่างเนี่ยก็เชือกก็จะติดอยู่ข้างล่างนะครับไม่สามารถลื่นหลุดได้ก็มีความแน่นหนามากกว่าแต่ถังรุ่นนี้ก็ประหยัดกว่าถังสองขอบนะครับห้าสิบบาท ครับเรามาดูกันครับว่าถังฉีด พี ยู Foam นะครับชนิดสองขอบเป็นอย่างไรครับอันนี้ก็คือเป็นถังที่ฉีด พี ยู Foam นะครับเป็นชนิดสองขอบนะครับสองขอบก็หมายถึงว่าจะมีขอบข้างบนนี้นะครับกับขอบข้างล่างแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าสองขอบนะครับที่เรียกกันตามภาษาชาวบ้านเลยข้อดีของการมีถังสองขอบหรือว่าถังสองขอบเนี่ยต่างจากถังหนึ่งขอบเพราะว่าเวลาเราไปทำกระชังปลาหรือว่าไปใส่ทุ่นเนี่ยจะสามารถใช้เชือกรัดขอบบนกับขอบล่างได้นะครับก็จะสามารถแน่นหนาและอยู่ได้ดีกว่า และก็ราคาเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่จะแตกต่างกันอยู่ที่ห้าสิบบาทนั่นเองถังสองขอบที่เราขายอยู่ณปัจจุบันตอนนี้ครับจะตกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับพร้อมอัดโฟมเต็มถังครับการอัดโฟมเต็มถังนี่ครับก็จะแน่นปึ้งนี้แข็งมากเลยครับกดไม่ลงครับ แข็งไปทั่วแล้วรับน้ำหนักได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองรับน้ำหนักได้ดีมากขึ้นกว่าถังที่ไม่ฉีดโฟมเนี่ยเกือบเท่าตัวเลยนะครับก็สามารถใช้ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นน้ำไม่เข้าถังไม่บุบรับน้ำหนักได้มากขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็คือข้อดีของถังสองขอบครับฝากไว้ด้วยครับ และนี่ก็คือถังฉีดโฟมนะครับทั้งสองชนิดครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งขอบและสองขอบนะครับความแตกต่างกันเนี่ยก็คือแค่มีขอบบนกับขอบล่างอันนี้จะเรียกว่าเป็นถังสองขอบนะครับส่วนใบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นถังหนึ่งขอบนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันที่ห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าอัดโฟมเนี่ยอัดเต็มเท่ากันนะครับความสามารถก็มีเท่ากันรับน้ำหนักได้เท่ากันนะครับความสูงก็ไม่ต่างกันมากนะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกครับถังที่ฉีดโฟมกับเรานะครับก็คุณสมบัติสูงมากนะครับทนทานนะครับแข็งแรงทนทานนะครับไม่ซึมไม่รั่วไม่แตกง่ายนั่นเองครับอายุการใช้งานยาวนานมากครับแล้วก็พิเศษสุดนะครับทางทีมงานของเราจะซีลฝาให้ทุกถังเลยครับนี่ครับจะใช้กาวอีพ็อกซี่ซีลฝาอีกชั้นนะครับเพื่อกันเวลาฝาเสื่อมนะครับถ้าใช้เป็นนานฝาอาจจะเสื่อมนะครับแล้วก็ฝาอาจจะแตกได้เราก็จะทำการซีลฝานะครับทุกถังนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งขอบถึงสองขอบนะจะใช้กาวซีลฝานะครับไม่ให้น้ำรั่วซึมเข้าไปตามขอบฝาได้ก็ยืดอายุการใช้งานให้กับลูกค้าได้ดีขึ้นครับอันนี้ก็เป็นบริการของทางบริษัทเรานั่นเองครับที่ซีลให้ลูกค้าไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มครับก็ฝากไว้ด้วยครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเรื่องการฉีดโฟมถังนะครับหรือว่าซื้อถังสองขอบกับหนึ่งขอบกับเรานะครับหนึ่งขอบจะอยู่ใบละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทสองขอบจะอยู่ใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วแต่ท่านจะเลือกเลยครับว่าจะใช้ถังแบบไหนครับ ก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือว่า ไลน์ แอด TikTok นะครับ ก็สามารถติดต่อฉีดโฟมได้ทุก ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทุ่นลอยน้ำถังพลาสติกพ่นหลังคานะพ่นใต้หลังคา หรือว่าทุ่นเหล็กที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ทุ่นเรือซึมหรือว่า อ่าให้เราไปกู้แพนะก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ